ถอดถอนนายกคลิปหลุดเขมรหลังมีการเผยแพร่คลิปเสียงบทสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกกับสมเด็จฮุนเซนผู้ทรงอิทธิพลในกัมพูชาคลิประบุบทสนทนาความยาวกว่า สิบเจ็ด นาทีมีเนื้อหาที่นายกแพทองธารกล่าวพาดพิงถึงแม่ทัพภาคสองของไทยว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้นายกยังแสดงท่าทีอ่อนข้อกับสมเด็จฮุนเซนส่งผลให้พรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทันทีต่อมาประธานวุฒิสภาได้ยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญและปปชในประเด็นผิดจริยธรรมร้ายแรงขาดความซื่อสัตย์สุจริตในเวลาเดียวกันก็มีประชาชนออกมาเคลื่อนไหวหน้าทำเนียบรัฐบาลเรียกร้องให้นายกลาออกทันทีแม้นายกแพทองธารได้แถลงการขอโทษประชาชนแต่นายกก็ยืนยันไม่ลาออกท่ามกลางความไม่พอใจของคนทั้งประเทศที่เพิ่มขึ้นพรรคฝ่ายค้านได้เรียกร้องให้นายกยุบสภาส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติได้เรียกร้องให้นายกลาออกที่สุดหากนางสาวแพทองธารไม่ยอมออกจากอำนาจรัฐบาลจะยิ่งหมดความชอบธรรม